สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีลงดันเรือเหาะ ระดับ 10 ให้ได้ SSS นะคะ เราจะบอกวิธีหรือ mechanic ของ ดันนี้ ก็คือเริ่มที่เราจะดูนะคะจากมอนเนี่ยให้โฟกัสฆ่าตัว priest ก่อนเพราะว่ามันมี skill heal หมู่ไคลี่แล้วก็ซองค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ฆ่ามันเนี่ย ตัวบอสที่เราตีไปก็จะถูก heal ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดตัวนี้ออกไปก่อนเลย พอกำจัดเสร็จเนี่ยเราก็ไปตีตัวสตอมมี่ก่อน เซตต่อไปที่บินลงมาเป็นกอบบินนะคะ ก็ไม่สนใจตีตอมมี่ให้จบก่อน พอเคลียร์มอนตรงเรือนี้เสร็จอะค่ะ ซ้ายขวามันจะมีนกสองข้างนะ ก็ให้คนไปเคลียร์นกทั้งสองข้างด้วย เพราะมันจะถ่วงความเร็วของเรือ ตอนนี้ความเร็วของเรือนะคะ สังเกตตัวสีเขียวด้านขวานะคะ จะวิ่ง 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวดูพอถ้าเกิด damage เคลียร์มอนเสร็จเนี่ย มันก็จะ วิ่งเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันถ่วงอยู่ นี่ เรือก็จะวิ่งไวขึ้นแล้ว ก็จะไปถึงบอส wave ที่2ค่ะ บอส wave ที่2นะคะ จะมีมินิ1ตัวแล้วก็คาโฮ1ตัวให้เลือกตี mini boss ก่อนนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่ามันมีตัว heal ไหมที่เดินลงมาหรือว่าตัวที่มันสามารถ carry ได้ไหม หรือตัวที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยก็กำจัดมันทิ้งก่อนเลย ตอนตีมินิเสร็จค่ะดูคาโฮนะ สังเกตชื่อ skill ที่ไล่บนหัวค่ะ ถ้าเป็น Flame Backfire เนี่ย เมื่อไล่เต็มหลอดแล้วคาโฮจะเปิดเกราะสะท้อนค่ะ damage ต้องระวังโดนสะท้อนตาย ถ้าเราเป็นพระเนี่ยเราก็จะ fade damage ไว้แล้วก็บอกให้เขาตีได้เลยนะ แต่ต้องดูดีๆด้วยว่า fade หมดไหมหรือยังไง ก็จะเคลียร์จนจบ wave นะคะ ไปตีนกซ้ายขวาเหมือนเดิม เสร็จแล้วเนี่ยจะเข้าบอส loop ที่3ใช่ไหมคะ ให้เราย้ายทั้งปาร์ตี้ลงมารอที่กลางลำเรือค่ะ เพราะว่า MVP wave ที่ 3 เนี่ยจะค่อนข้างถึกเลยค่ะทำให้เราต้องเว้นระยะห่างกับ monster ด้วยค่ะ เพราะ monster มันจะลงมาเป็นรอบๆ มันจะสะสมและเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องดึง MVP ลงมาก่อน 2 ตัวนี้นะคะ เราจะเลือกตีโซก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันร้องเพลงเนี่ย มันอาจจะทำให้เพื่อนทั้งตีเนี่ยตายได้เลย สังเกตชื่อ skill Elegy บนหัวโซนะคะ ถ้าเกิดมันไล่จนจบเนี่ย มันจะเปิดวงร้องเพลงสีชมพูค่ะ นี่เห็นไหม มี Dark Acolyte ลงมา ให้เราไปตี Dark Acolyte ก่อนค่ะ เรียกเพื่อนมาตี Dark Acolyte ก่อนนะ แล้วดูนี่สังเกตที่หน้าจอนะคะ จะมีแจ้งกอบบินมาทำลายเตาค่ะ แล้วก็จะมีที่แจ้งแบบนี้จะมีสติงค่ะ มันจะมาทำลายหีบสมบัติของเราให้ เรากำหนดหน้าที่1คนนะคะ ที่ไปเคลียร์ตรงนี้ เราจะได้ไม่เสียคนทั้งหมดวิ่งไปวิ่งมานะ พอวัวเสร็จ พอตีโซเสร็จแล้วก็ตีวัวต่อค่ะ สังเกตนะคะ มอนที่วิ่งลงมาเนี่ยมันเป็น Dark Acolyte ซึ่งมัน heal ได้ค่ะ ต้องรีบฆ่ามันทิ้งก่อนเลย monster ที่ควรรีบเคลียร์เป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่า heal กับ Kyrie ได้ก็แปะไว้ให้แล้วค่ะ มี Kobold Archer Root Dark Acolyte Puppet Priest นะคะ แล้วก็มีตัว Geographer ที่สามารถ Kyrie ได้ค่ะ ก็เลือกที่จะเคลียร์ตัวพวกนี้ก่อน ไม่งั้นมันจะทำให้มอนทุกตัวเนี่ยตียากหมดเลย นี่เรามี Dark Acolyte ยืนอยู่นี่ เลือกตี Dark Acolyte เสร็จเห็นชื่อมอน Geographer เห็นไหม มันมี Kyrie ติดหัวได้นี่มันกด Kyrie ตัวเองละ มันซองต่อให้เพื่อนด้วย เราต้องรีบเคลียร์มันก่อน ถ้าเกิดเราเลือกตีตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวพวกนี้ก่อนนะคะ มันก็จะเป็น sup คอย sup เพื่อนนะ ที่จะมี buff ซอง Kyrie ให้เพื่อนเนี้ย พอเราตีมันเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะซองเพื่อนทำให้ตียาก damage เข้ายากมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเคลียร์มันก่อนนะคะ แค่นี้ก็จบแล้วระดับ SSS นะคะ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูของ Priest บ้าง ที่ลงดันนี้แล้วใช้อะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็น เซตสำหรับตีเปลี่ยนธาตุนะคะ หลักๆก็จะใส่ของ sup เลย แล้วก็ทำ Attack Speed ให้ถึง 480 นะคะ เพื่อตีได้รัวๆ อันนี้ก็จะมีแอบใส่โล่ลด cooldown เพื่อให้ phase ได้ไวขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่คิดว่าโดน damage แรงเนี่ย สามารถใช้โล่ซับปกติได้เลย ต่อมาเป็น rune ค่ะ จะใส่ rune แอดซัม1เมตรนะคะ แล้วก็เป็น rune บาดคาวค่ะ มงกุฎ อันนี้เป็น rune heal นะคะ ต่อมาเป็น rune phase play เดินได้ค่ะ แล้วก็เป็น rune ตี auto แล้วก็ออกโอราทิโอเองนะคะ เน้นแถวล่างเยอะๆก็ได้ แล้วก็ rune ที่สำคัญที่สุดค่ะ ตีเปลี่ยนธาตุค่ะ ต่อมาก็จะเป็น skill นะคะ Priest เนี่ยจะมี skill class 4ที่ชื่อว่า Hammer of Blessing ค่ะ มันจะทำให้ตีกระจายโดนมอนในระยะ 3 เมตรนะคะ แต่ว่าเวลาเราตีเปลี่ยนธาตุเนี่ยเราก็จะตีโดนทั้งวงเลย ต่อไปเป็นการอัพ skill ค่ะ แต่ละหน้าก็จะอัพแบบนี้เลย ใน week แรกอะค่ะ ดันเนี้ยมันจะมี debuff 2 debuff นะ ก็คือ debuff ติดพิษกับตี damage ทุกธาตุเบาลงนะคะ ก็จะลงยากหน่อยแหละ แต่ว่าเราสามารถใส่คิเมล่าดาวกันได้นะคะ หรือว่าจะให้ Priest เนี่ย slow potion ก็ได้ค่ะ จบไปแล้วสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการลงดันนะคะ